เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากินเลยหู ร้อนๆค่ะทุกคน ผักบุ้งน่าอร่อย ขออนุญาตเป่าก่อนนะ กรอบ กำลังดีเลยไม่เค็ม น้ำตาลนิด ผงนัวหน่อยน้ำปลานิด ไม่เค็ม อร่อย ผักบุ้งนานะคะเขาจะมีความกรอบ มันไม่เหมือนผักบุ้งจีนอะ เวลาเราผัดไปอะลำต้นยังไม่สุกเลยใบเขาสุกไปก่อนแล้วอะแล้วมันจะรู้สึกแบบมันไม่กรอบอะ อันนี้สัมผัสได้ถึงความกรอบ ประหยัดไปอีกมื้อนะคะเพราะว่าผักบุ้งของเราเนี่ยเก็บมาจากบ้าน เดี๋ยววันนี้กลับบ้านไปเก็บมาอีก น่าจะไม่ค่อยมีคนกินนะ เพราะว่าพี่ชายเป็นคนไม่กินผัก แม่ก็นานๆกินที แล้วผักบุ้งเนี่ย ที่ไม่ได้ตัดให้มันสั้นเพราะว่าเราเก็บมาเนี่ยคือยอดอ่อนๆนะคะเพราะว่าเขาเกิดใหม่พอโดนฝนเนาะ ผักบุ้งเนี่ยพอโดนฝนน่ะ เขาจะออกยอดอ่อนๆเลยเราเก็บพอดีนะไม่แก่เนี่ยเก็บแบบยอดอ่อนๆกินพอดีเลย บางคนบอกว่า ทำไมผักบุ้งไม่ตัดทำไมยาวเกินเนี่ยกำลังดีเลยอร่อยยอดอ่อนๆ อร่อยมาก ประหยัดไปหนึ่งมื้อ